ไม่ได้เจอนานมาก อันนี้สวยขึ้นเลยขอบคุณนะคะ สิวกับขืนแม่เอ้ยขอบคุณนะ สิวขืนเต็มนะมูนี่ ปอใช้พวก เรตินอลพวกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตัวนี้ปอทยอยส่งให้นะคะ มา ไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูไป บนล่างใช่ไหมแมนค่ะซื้อเลขซื้อบนล่างนะคะอย่าไปซื้อล่างอย่างเดียวหรือบนอย่างเดียวแล้วเอ้าลายมันมีอยู่ลายนี่เดี๋ยวมันคือขึ้นลายนั่นวะ หนูก็งง17แล้ว นะขอบใจน้องปออู้รวยๆเฮงๆค่ะได้เท่าใดกะ ดีใจน้ำเด้อค่ะได้เท่าใดกะดีใจน้ำ โอเคนะคะ วันนี้ไปแล้วนะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีโชคอีกที ทักไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ ไปแล้วนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยนะครับ ผมจะพามาดูนี่คือแชร์ทุกไลค์ถ้าได้เห็นการกดแชร์ตลอดปังๆนะคะ16นี้อยากปลดหนี้ปลดสินกับเขาสักทีค่ะพี่ดอยสวัสดีครับผมยินดีครับพี่นะครับงวดนี้บอกเลยว่าตั้งใจมากๆนะครับที่จะคำนวณให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดนี้ ผมจะพามาดูแล้วกันที่ผมเขียนเยอะแยะขนาดนี้นะครับ คือผมจะให้ดูว่า เดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ทิ้งไป เศษ395เนี่ยเขียนเท่าไหร่มันก็ไม่สุดเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ แต่ผมคำนวณไว้เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละอันนี้ผมมาอธิบายให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าหวยรัฐบาลไทยนั้นเขาจะมาเป็นคู่คู่นะครับผมซึ่งที่ผมลบไปเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเลข ข้างบนเนี่ย97961นะครับแล้วก็6 063นะครับ เอ้ย395แล้วก็06309นะครับคือผมจะบอกว่ารัฐบาลไทยช่วงหลังๆมานี้นะครับเราจับสถิติกันได้เนี่ยผมยกมาให้ดู1 2 3 4 5ผมยกมาให้ดู5งวดจาก5งวดล่าสุดเนี่ยนะครับผมคำนวณได้ ผมเนี่ยคิดสถิติก็คือว่าเขาจะมาเป็นแบบว่าอย่างนี้ครับทุกคน คือยังไงเฮียตีดูนะครับเลขนี้เนี่ยครับออก60379นะครับผมจะวงนะเพื่อให้เห็นชัดๆนะ ตรงนี้คือตัวซ้ำ นะครับ ตรงนี้คือตัวซ้ำ นะครับผมจะวงให้เห็นชัดๆ6 2 6 7 8ทีนี้8ครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะ อ่ะ9นะ8นะมีตัวไหนซ้ำกัน2วันนี้ไม่มีนะเอา8ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเอาหลักตัวสุดท้ายของ2ตัวล่างเนี่ยขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับก็คือ78แล้วก็มาออก81เนาะ4 8 1 9 0 5 9 8 7 9แล้วก็มางวดล่าสุดครับงวดล่าสุดมี7อีกแล้วนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้กลางทางแค่นั้นนะครับส่วน1กับ6เนี่ยนะครับทุกคนผมบอกให้นะหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ทิ้งไม่ได้จริงๆสำหรับเลข1นะครับผมเพราะพี่ดูนะตัวที่ผมวงเนี่ยตัวที่ผมวงคือตัวที่มันออกนะครับคือตัวที่มันออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำสถิตินี้เนี่ยตัวที่มาแรงนะครับคือเลข1นะครับเลข1เนี่ยมาแรงแน่นอนในหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับมาแรงแน่นอนอันนี้ผมแยกไว้เลยนะผมแยกไว้เลยนะตัวมาแรงเนี่ยผมยกขึ้นมาก่อนเลยคือเลข1นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมจากที่ดูสถิติเนี่ยพอเราจับคู่อย่างเงี้ยมันดูง่ายนะครับ79ไป78 90ไป97นึกออกป่ะ90มา97 98เห็นนะ90นะแล้วก็มา97 98นะครับซึ่ง ผมบอกให้เลยนะครับมันมีโอกาสที่มันจะออกซ้ำแต่อย่างที่บอกครับว่างวดนี้จะมี7อย่างที่ผมวงไปเนี่ยนะครับงวดนี้นะครับออก78ออก79ออก78อันนี้มันออก79ออก71เพราะฉะนั้นแล้ว71มันเพิ่งออกไปนะครับ7เนี่ยเราจะไม่เอามาทำตัวเด่นแต่เราจะเอา1มาทำตัวเด่นและให้รองนะครับรองเลข6ไว้นะครับรองเลข6ไว้เลยนะครับรองเลข6ไว้ทำไมต้องรอง6นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าตัวที่ผมวงแดงเนี่ยคือมันซ้ำทุกงวดนะครับซึ่งมันก็เหมือนการเหยียบกับระเบิดนะพี่นะเราจับยังไงก็ได้นะครับให้มันแบบว่า ตัวที่ผมวงแดงคือตัวซ้ำแล้วพี่คิดดูว่างวดต่อไปมันจะมาระเบิดตรงไหนระเบิดตรง1ระเบิดตรง6หรือระเบิดตรง7นะครับแต่7มันเพิ่งจะเข้าไปมันเพิ่งจะออกไปนะครับมันเพิ่งจะมาแล้วมันเพิ่งจะออกว่า3 2ตัวล่างเนี่ยนะครับมันออก2งวดติดนะครับโดยสถิติแล้วนะครับ2ตัวล่างคือการคำนวณนะครับความฝันเนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไปไม่มีอะไรเลยนะครับมีที่พึ่งจิตใจอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูตัวแรกครับเลข1ครับผมบอกเลยครับงวดนี้นะครับ ถ้าถามว่ารักอะไร ทั้งใจเลยอะเลขนี้ทั้งใจเลยนะ เลขนี้ทั้งใจเลยทุกคนจริงผมมีลางสังหรณ์วันนี้ครับรัฐบาลไทยเฮียตีเนี่ยมันจะไปทางทิศทางประมาณติดเลขหนึ่ง นะครับ ต้องรอชมนะต้องรอชมนะต้องรอชมนะผมบอกให้ว่ามันจะติดไปทางเลขหนึ่ง นะครับซะส่วนใหญ่อันนี้ใบ้ให้เพราะบางคนอาจจะชอบ 4191 2161 เพราะเอาไปจับกับตารางอันนี้วิธีคิดวิธีคำนวณแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมวิเคราะห์ตัวเลขมาเนี่ยมันจะออกประมาณนี้มันจะออกลวดลายแบบนี้นะครับและอย่าลืมว่ามันจะมาทุกๆ2งวดนะครับ3ตัวตรงๆเนี่ยและขอบคุณที่เข้ามากดถูกใจกดแชร์ให้ใครกดแชร์ขอให้ได้รับโชคเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะครับเปิดดวงเปิดโชคนะกันทุกคนนะใครกดถูกใจกดไลค์ก็ขอให้คนนั้นมีแต่คนรักคนชอบไปทางไหนให้มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูส่วนคนไหนอยากเข้ากลุ่มเฮียตีครับลิงก์ด้านล่างครับผมเข้ากลุ่มฟรีทุกคนชื่ออย่าลืมนะแอดมินน้องบ้านสุดปังเท่านั้นนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้ใครจะตำไทยใครจะตำนอยใครจะตำลาวบอกเลยว่าแซ่บทุกครกไม่มีอั้นตำกระจายได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมเฮียตีคนรักหวยนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับผม เฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวย